หนึ่งสองสาม test ใหม่ยินต้อนรับทุกคนครับ ยินต้อนรับทุกคนครับยินต้อนรับทุกคน ขอบคุณที่มากัน ทำไมทุกคนเหมือนแบบรอคอยวันนี้มาตลอดชีวิตอะไรเงี้ย โมเดลใหม่เขาใช้ใช้เสียงใช้เสียงเท่เลยไหม <coughs> สวัสดีครับ อย่างเงี้ย โมเดลใหม่ใช้เสียงแบบสวัสดีครับเลยไหม ใช้เสียงแบบแบบว่า หล่อเหลาอะไรเงี้ย ตอนแรกนึกว่าโมเดลเป็นผู้หญิง แต่ได้ล้อแล้วก็รู้เลย ได้ล้อแล้วแหละ โมเดลไม่ใช่ผู้หญิงไม่เคยจะ ไม่เคยจะให้เป็นเหมือนผู้หญิงเลยนะน่ะ ถ้าผู้หญิงต้องอย่างนี้ฮะ
Yes! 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 Yes!
Making the mother of all omelets, Dante. Can't fret over every egg.
Why won't you die? Pathetic. I won't child. You will not forget this motor fish. Die! Die! Die, you little scum!
นี่ แอบใส่มาเพราะอะไรเพราะมันชอบนม ขอบคุณครับ โมชอบนม ไม่เด้งขึ้นเด้งลง เด้งขึ้นเด้งลงแป๊บนึงนะ เปิดฟิสิกส์แป๊บนึง เห็นไหม หัวเริ่มสายได้แล้ว เอาละ จงดูโมเดลนี้ซะ อันนี้คือโมเดลผู้หญิงจริง โมเดลจริงไม่ใช่โมเดลผู้หญิงซะหน่อย เมื่อเรานักวาดรูปสามสี่ทราบเรื่อง เอาจริงไหมเอาจริงไหมจริงไหมเอาจริงไหม เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆทำได้นะ เอาไปวาดซะ ใครวาดได้นะวาดมาซะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับวาดซะวาดซะซะ ปกติคนที่ชอบนมไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะถูกต้องฮะถูกต้อง ผมว่ายังเห็นตัวเองโดนตอบ <laughs> เอาว่านะวาดให้เป็นโมเดลผู้หญิงค่ะขอร้องไม่เอา femboy โดนตอบนะ ใครชอบอะไรนะ นั่นเลยนะใครชอบเลยนะโมชอบนมเสียงสูงยิบเอะยิบ ยิบไม่ได้ เงียบยาวยิบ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  คือโมทำเสียงสูงได้นะแต่มันมันสูงได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะ เพราะมันสูงแบบสูงเกินไปมัน มันมันเจ็บคอ อ้า เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มาด้วยลิงก์โน้ตอยู่ใต้ description นะครับมาเจอกันใหม่ได้ในไลฟ์หน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย toodles toodles เอสมากินไหมให้ดูหน่อยครับ อืม เป็นไง ได้ตามคำขอครับ